โรงเรียนบ้านปราสาทเยอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 บริหารงานโดย นายมานะ ชัยโชติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางทองอินสาริก รองผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาคุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ภูมิปัญญาชนเผ่าเยอ โรงเรียนบ้านปราสาทเยอ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในการจัดกระบวนการเรียนรู้และการบริหารจัดการ โดยการมีส่วนร่วมของบ้าน วัด โรงเรียน ยึดหลักธรรมาภิบาลเป็นฐาน โดยมีการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ดังนี้ ด้านบริบทของโรงเรียนหรือชุมชน จัดให้มีป้ายโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ที่สวยงาม มั่นคงและแข็งแรง มีการจัดการแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนที่หลากหลาย ได้แก่ การเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาในกระชัง การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ มะนาวในท่อซีเมนต์ พืชผักสวนครัวในกระถางรถยนต์ สวนผักตามฤดูกาล สวนแก้วมังกร สวนมะพร้าวน้ำหอม โรงเกษตร และเรือนเพาะชำ มีพื้นที่ภายในโรงเรียนหรือชุมชนโดยรอบสะอาด ปลอดภัย น่าอยู่น่าอาศัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านบุคคล บุคลากรในโรงเรียน ประพฤติปฏิบัติตน ตามหลักศีลห้า ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลตัวอย่าง เช่น แม่ดีเด่น พิธีมอบเกียรติบัตรกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการของนักเรียนและครูผู้ฝึกสอน และกิจกรรมมอบเกียรติบัตรการทำความสะอาดเขตพื้นที่รับผิดชอบ ทุกเดือน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนหรือชุมชน มีการบริหารงานแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น การพัฒนาบริบทสถานศึกษา การร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ การระดมทรัพยากร การทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โรงเรียนและชุมชนมีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย คือ คารวะธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระและวันสำคัญต่างๆ โรงเรียนและชุมชนนำภัตตาหารไปถวายพระอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ รณรงค์ ปลูกฝัง เพื่อลด ละ เลิก และปลอดจากอบายมุข โดยการเดินรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ การจัดอบรมลูกเสือต้านยาเสพติด โครงการสุขภาพดีชีวีสดใส ชมรม To be Number One เป็นต้น และโรงเรียนมีมัคทายกน้อยมาปฏิบัติหน้าที่ และเป็นผู้นำทางศาสนพิธีในงานกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชน ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีสวนครัว สวนผัก รั้วกินได้ รั้วดมได้ ที่มั่นคง แข็งแรงและสวยงาม มีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ เรื่องศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามบริบท โรงเรียนมีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน หรือสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการเข้ากับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีภูมิคุ้มกันที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีต่อบ้านเมือง และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนและชุมชน มีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้ครอบคลุมทุกด้าน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านปราสาทเยอ ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 ระดับภูมิภาค รางวัลระดับเหรียญทองแดง นักเรียนโรงเรียนบ้านปราสาทเยอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดเขียนเรียงความ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2565 จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ